สวัสดีครับ ชวลักษณ์ ไปวัดมาหรือยังนี่
มาแล้วค่ะ
เอามาแล้วนะ เป็นไงบ้างไปทำบุญ จิตใจผ่องใส ครูก็ไป วัดเพิ่งมาเหมือนกัน นะครับ มี3คน เอาอีกสัก นั่นถ้าไม่นั่นก็เดี๋ยวครูก็จะสอนเลยนะครับเพราะว่า มันสายแล้วนะครับ ครู อุตส่าห์ นัดสายเพื่อให้เรามีเวลาเตรียมตัวพวกเราก็ยังสายอีกเหมือนเดิม นะครับ ก็ไม่เป็นไร คนที่เข้าก็ ก็เรียนนะครับ เพื่อไม่ให้พวกเราเสียโอกาสนะครับสำหรับ วันนี้นะครับครูจะพูดถึงเรื่อง การหารจำนวนนับ ด้วยเศษส่วน นะครับ จำนวนนับก็1 2 3 4 5นี่แหละ ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง บวก infinity นะครับ แล้วจะมาหาร ด้วยเศษส่วน นะครับ เศษส่วน เราก็รู้แล้วเนาะเศษส่วนหน้าตาเป็นยังไง เอาโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้พวกเราเสียเวลานะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่อง การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนที่เราจะคุยกันในวันนี้ นะครับเดี๋ยวครู ขอพูดเรื่อง ส่วนกลับ นะครับขอพูดเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ ส่วนกลับ ของ เศษส่วน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะคุยกันนะครับเดี๋ยวขอพูดในเรื่องของคำว่าส่วนกลับ ส่วนกลับของเศษส่วน ส่วนกลับของเศษส่วนเช่น เศษ1ส่วน2ส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ก็คือเศษ2ส่วน1ส่วนกลับของ เศษ3ส่วน5มันก็คือเศษ5ส่วน3พอมองภาพออกไหมครับคำว่าส่วนกลับมองภาพออกไหม เศษ7ส่วน8ส่วนกลับของเศษ7ส่วน8ก็คือเศษ8ส่วน7ก็คือจากที่มันเป็นเศษกลับมันไปเป็นส่วนจากที่มันเป็นส่วนกลับมันขึ้นมาเป็นเศษนั่นก็คือส่วนกลับ ถ้าเรามองดีๆถ้าเราเอาส่วนกลับมันคูณกันนี่เหมือนเศษ1ส่วน2ถ้าสมมุติเราเอาเศษ1ส่วน2คูณกับส่วนกลับของมันก็คือเศษ2ส่วน1มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 1 1ยังไง2 1เป็น2 2 1เป็น2เพราะฉะนั้นเหลือ1ถ้าเอา3ส่วน5คูณกับส่วนกลับของมันส่วนกลับของมันก็คือเศษ5ส่วน3เพราะฉะนั้นคูณกับเศษ5ส่วน3 3 1เป็น3 3 1เป็น3 5 1เป็น5 5 1เป็น5เพราะฉะนั้น เท่ากับ1 เอา เศษ7ส่วน8คูณกับส่วนกลับของมันก็คือเศษ8ส่วน7 7 1เป็น7 7 1เป็น7 8 1เป็น8 8 1เป็น8เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ1โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าส่วนกลับ ของเศษส่วนก็คือจากที่มันเป็นเศษ มันก็จะไปเป็นส่วน จากที่มันเป็นส่วนอยู่มันก็จะกลับขึ้นมาเป็นเศษ เศษ6ส่วน9ส่วนกลับของเศษ6ส่วน9ก็คือเศษ9ส่วน6เศษ10ส่วน13ส่วนกลับของเศษ10ส่วน13ก็คือเศษ13ส่วน10โอเคไหมครับพอมองภาพบอกเนาะ ฮัลโหล จุตินัน สงสัย นอนหลับนะครับรอเพื่อนนานไปหน่อยพี่ชยาพร ฮัลโหล
อะไรคะ
ฮะ
อะไรคะ
โอเคไหมส่วนกลับของเศษส่วนเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคนะครับถ้าโอเคครูจะไปเข้าสู่เนื้อหาของเรา การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน นะครับเข้าสู่เนื้อหานะครับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน จำนวนนับคืออะไรจำนวนนับคือที่มันนับได้นี่แหละครับ เราเริ่มนับจาก1 2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆนะครับ100 300 400 1ล้านล้าน มากกว่า1ล้านล้าน ก็นับได้ นะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนนับมันก็คือ ตั้งแต่1นะครับไปจนถึง บวก infinity นะครับเพราะฉะนั้นการคูณจำนวนนับด้วยเศษส่วน อ๋อขอโทษไม่ใช่การคูณการหารนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของ ประโยคสัญลักษณ์ ยังไง4หารด้วย เศษ3ส่วน10นะครับ จำนวนนับ จำนวนนับ หาร ด้วย เศษส่วน ทำไงล่ะ ก็ไม่ยากครับเพราะเราเข้าใจในเรื่องของการคูณแล้ว การคูณเศษส่วนทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การคูณเศษส่วนเราทำยังไงการคูณเศษส่วนก็คือเอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วน แล้วก็พิจารณาดูซิว่า นะครับ ไอ้เศษกับส่วนนี่มันมีตัวหารร่วมกันไหม ถ้ามันมีตัวหารร่วมกันนะครับ ก็สามารถ หารลดทอนลง ได้ นะครับอันนั้นก็คือในเรื่องของการคูณ เศษส่วน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการหารถ้าเราเข้าใจเรื่องของการคูณก็ไม่ยากนะครับโอเค ทีนี้ จากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้4หารด้วยเศษ3ส่วน10ทำยังไงล่ะ4หารเศษ3ส่วน10หลักการหารง่ายๆครับ ตัวตั้ง4เป็นตัวตั้ง เศษ3ส่วน10เป็นตัวหารเพราะฉะนั้น การหารเศษส่วน ทำได้ง่ายครับตัวตั้ง คงที่มันไว้ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน นะครับ ยังเป็นตัวตั้งก็เป็นมันของมันเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเครื่องหมายครับ จากเครื่องหมายหารนี่หาร เปลี่ยนจากหารเป็น คูณครับ ตัวตั้งคงที่นะ เครื่องหมายหาร operation หารนะครับเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ตัวหารที่นี่เศษ3ส่วน10เป็นตัวหารทำยังไงตัวหารใช้ส่วนกลับครับ เพราะฉะนั้นส่วนกลับ ครูพูดไปแล้ว จากเศษก็เอาไปเป็นส่วนจากส่วนก็เอามันขึ้นมาเป็นเศษ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้4หารด้วยเศษ3ส่วน10นะครับ เขียนใหม่ ตัวตั้งครูบอกว่าตัวตั้งไม่ต้องไปทำอะไรให้มันคงที่มันไว้คงเดิมมันไว้เพราะฉะนั้นก็จะเป็น4เหมือนเดิม จากหารเครื่องหมายให้เปลี่ยนครับจากหารเป็น คูณ ตัวหารเนี่ยตัวหารคือเศษ3ส่วน10ใช้ส่วนกลับของมันครับ จาก3ส่วน10ส่วนกลับของมันก็คือ10ส่วน3เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น10ส่วน3เอาง่ายแล้วครับเป็นอะไรเป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเราเรียนมาแล้ว ทำง่ายๆเลยการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนหาได้จากเอาเศษคูณกับจำนวนนับ ตัวส่วนคงเดิมเพราะฉะนั้น จาก4คูณกับเศษ10ส่วน3ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น4คูณกับ10ทั้งหมดส่วนด้วย3 ได้เท่าไหร่ล่ะ14ก็เป็น40ส่วน3อ้าวเป็นเศษเกินนี่หว่าทำไงล่ะเป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละ ทำไงล่ะจำนวนคละ จำนวนคละทำได้จากเอาเศษตั้งเอาส่วนไปหาร เพราะนั้น40หารด้วย30ได้เท่าไหร่30 10 3คูณกับ12 12 3เป็น36 10 3คูณกับ3 3คูณกับ13ได้39เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ13เศษ13คูณ3ได้39เอา39ไปลบ40เหลือเศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือตอบ13เศษ1ส่วน3โอเคไหม สวรักษ์ ฮัลโหล
โอเคค่ะ
โอเคนะ
เคค่ะ
จ้าอ้าวการหารนะครับการหาร เศษส่วนอ้าวก่อนที่จะไปตัวอย่างต่อไปนะครับการหารเศษส่วน ก่อนที่จะไปการหารเศษส่วนเอาส่วนกลับก่อน ส่วนกลับของเศษส่วนส่วนกลับของเศษส่วนก็คือจากเศษก็กลับมันไปเป็นส่วนก็คือเอามันลงไปเป็นส่วน นะครับจากที่มันเป็นส่วนอยู่ก็เอามันขึ้นมาเป็นอะไรครับเป็นเศษ นะครับเรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วนนี่เอง ถามว่าจำนวนนับ มีส่วนกลับไหม จำนวนนับก็มีส่วนกลับนะครับอ้าวเช่น4นี่ ครูถามว่า4นี่มันมีส่วนไหมมีนะครับจำนวนนับมีส่วนอยู่ส่วนของจำนวนนับก็คือ1เพราะ1หารอะไรก็จะได้จำนวนนั้นเพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน1เราไม่เขียนเพราะมันมีค่าเท่ากับ4เพราะฉะนั้นเราถึงไม่เขียนส่วน1แต่ถามว่า4นี่มีส่วนกลับไหมจำนวนนับมีส่วนกลับไหมมีครับ4มันมีส่วนเป็น1แต่เราไม่เขียนเพราะฉะนั้นส่วนกลับของ เศษขอโทษส่วนกลับของ4มันก็คือเศษ1ส่วน4ส่วนกลับของ5 5มีส่วนกลับไหมมีครับ5ก็มีส่วนอยู่มีส่วนเป็น1แต่ไม่เขียนเพราะฉะนั้นส่วนกลับของ5ก็คือเศษ1ส่วน5กี่เนาะอ้าวเราไปดูตัวอย่างต่อไปครับ ดูตัวอย่างต่อไป เศษ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนเอาอะไรดีเอา8แล้วกัน หารด้วย เศษ2ส่วน3 8หารด้วยเศษ2ส่วน3เป็นการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน ครูบอกว่าไงนะการหารหาได้จากตัวตั้งคงที่ คงเดิมไว้ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันคงเดิมมันไว้เพราะฉะนั้น8เป็นตัวตั้งคงเดิมมันไว้ครับ Operation การดำเนินการหาร ทำไงล่ะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ตัวหารของเราคือเศษ2ส่วน3เพราะฉะนั้นตัวหารเศษ2ส่วน3ใช้ส่วนกลับครับส่วนกลับของเศษ2ส่วน3ก็คือเศษ3ส่วน2เพราะฉะนั้นเราเขียนใหม่ครับจาก8หารด้วยเศษ2ส่วน3ก็จะเท่ากับ8ตัวตั้งคงเดิมคงที่ไว้ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเปลี่ยน operation การดำเนินการจากหารก็เป็น คูณครับ จากเศษ2ส่วน3ที่เป็นตัวหารใช้ส่วนกลับครับส่วนกลับของมันส่วนกลับของเศษ2ส่วน3คืออะไรครับ
3ส่วน2
เยี่ยมครับคือเศษ3ส่วน
2
2อ้าวเป็นอะไรล่ะเป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนอ้าวการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนหาได้จากอะไรหาได้จากเอาเศษคูณกับจำนวนนับ ตัวส่วนคงเดิมเพราะฉะนั้นเขียนใหม่ครับก็จะเป็นอะไรล่ะเป็น8คูณกับ3ส่วนด้วย2ก่อนที่จะไปคูณเราลองสังเกตดูสักหน่อยสิครับ มันมีตัวหารร่วมกันไหม ทั้งเศษกับส่วนมีไหมครับตัวหารที่เป็นตัวหารร่วมกัน มีไหม มีไหมครับ มี นี่เด็8กับ2นี่เด็ ตัวหารร่วมของ8กับ2คือ2 2หาร2ลงตัว2หาร8ลงตัวไหมลงตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้น2กับ8มีตัวหารร่วมกันซึ่งตัวหารร่วมตัวนั้นก็คือ2ครับ2 1เป็น2 2 4เป็น8เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ4คูณกับ3ข้างล่างเหลือส่วนอะไรครับส่วน1เพราะฉะนั้น4คูณ3เป็น12ส่วน1เพราะฉะนั้น12ส่วน1ไม่ต้องเขียนส่วน1คำตอบของเราจึงตอบ12โอเคไหมครับ โอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ไปดูตัวอย่างต่อไป เราจะไปอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะ เราเก่งอยู่แล้ว นะครับโอเค10หารด้วย อะไรดี เศษ2ส่วน5 10หารเศษ2ส่วน5นะครับ ทำไงเขียนใหม่อ้าวตัวตั้ง คงเดิมไว้ไม่ต้องไปทำหาอะไรมันอ้าวเพราะฉะนั้นก็จะเป็น10เหมือนเดิมใช่ไหมครับ การดำเนินการจากหารเปลี่ยนเป็น คูณอ้าวหารเป็นคูณ ตัวหารใช้ส่วนกลับครับส่วนกลับของตัวหาร จากเศษ2ส่วน5ส่วนกลับของมันก็จะเป็นอะไรล่ะเป็นเศษ5ส่วน2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเศษ5ส่วน2อ้าวง่ายแล้วครับ เป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนหรือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับการคูณมีสมบัติการสลับที่ นะครับจะเอาตัวหลัง ขึ้นมาไว้ข้างหน้าเอาตัวข้างหน้ากลับไปไว้ข้างหลังก็มีค่าเท่าเดิม2คูณ3มีค่าเท่ากับ3คูณ2 2คูณ3ได้6 3คูณ2ก็ได้6 2คูณ5ได้10 5คูณ2ก็ได้10เพราะฉะนั้นการดำเนินการคูณนี่มีสมบัติ นะครับสมบัติก็คือสมบัติการสลับที่ถามว่าการบวกมีไหมมีเหมือนกันครับ2บวก3มีค่าเท่ากับ3บวก2 2บวก3มีค่าเท่ากับ5เอา3มาบวก2ก็มีค่าเท่ากับ5 2บวก5มีค่าเท่ากับ7เอา5บวก2ก็มีค่าเท่ากับ7โอเคนะครับตรงนี้ เป็นการคูณแล้วทีนี้การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำไงล่ะก็จับเศษคูณเศษ นะครับตัวส่วนของเดิมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น10คูณ5ส่วนด้วย2อ้าวก่อนที่จับมันคูณกันลองชำเลืองตาดูสักหน่อยสิ มันมีตัวหารร่วมกันไหมระหว่างไอ้เศษกับไอ้ส่วนเนี่ย มีไหมคะ
มี
มีไหม
มีค่ะมีค่ะ
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ
มีค่ะ
อะไรล่ะคะ อะไรล่ะคะ
สองค่ะ
จ้า2ครับ2กับ10มีตัวหารร่วมกันซึ่ง2กับ10ตัวหารร่วมตัวนั้นก็คือ2นะครับ2หาร2ลงตัว2หาร10ก็ลงตัวเพราะฉะนั้น2 1เป็น2 2 5เป็น10ข้างล่างเหลือ1นะครับข้างบนจาก10ไม่ใช่10แล้วทีนี้เป็นอะไรครับเป็น5คูณกับ5เพราะฉะนั้น5 5เป็น25ส่วน1เพราะฉะนั้นส่วน1เราไม่เขียนเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือตอบ25โอเคไหม โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะ อีกสักตัวอย่างไหม สักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอา20แล้วกัน หารด้วย เศษ8ส่วน ส่วนอะไรดี เศษ8ส่วน4แล้วกัน20หารด้วยเศษ8ส่วน4เขียนใหม่ครับเขียนใหม่ได้เป็นอะไร เป็น20
10คูณ
เปลี่ยน operation จากหารก็เป็น คูณ
ส่วน8
ตัวหารจาก8ส่วน4ก็ใช้ส่วนกลับของมันก็จะเป็นอะไรครับเศษ4ส่วน8เยี่ยมมาก
แปด
เศษ4ส่วน8อ้าว ได้แล้ว หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วง่ายแล้วทีนี้ เขียนใหม่ครับเป็นการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ได้เป็นอะไรครับ20คูณกับ4ส่วนเท่าไหร่เอ่ย
ส่วน8
เยี่ยมครับส่วน อ้าวลองชำเลืองตาน้อยดูสิ มันมีตัวหารร่วมกันไหมระหว่างไอ้เศษกับไอ้ส่วนมีไหมครับ
มีค่ะ
อะไรเอ่ย
สี่
อะไรครับ
สี่ค่ะ
4กับ8ใช่ไหม4กับ8มีตัวหารร่วมกันซึ่งตัวหารร่วมตัวนั้นก็คือ4นั่นเอง นะครับ4หาร4ลงตัว4หาร8ก็ลงตัวเพราะฉะนั้น4 1เป็น4 4 2เป็น8อ้าว ลองสิ่งตาน้อยดูสิ มีอีกไหม มีไหมจ๊ะ
สี่ค่ะ
อะไรครับ
4 5 20
4 5เป็นไหน4มันไม่มีแล้ว4มันไปแล้ว ตอนนี้4ไม่เหลือแล้วนะครับ4เหลือเป็น1แล้วนะครับพอดีเมื่อกี้นี่เราหารไปแล้วเนี่ย นะครับ ข้างล่างก็ไม่ใช่8แล้วตอนนี้ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็น2นะครับ ข้างบนเป็น1นะครับ4ไม่4ไปเป็น1แล้ว8ก็ไปเป็น2แล้วนะครับ เหลือไหม นี่ดี2กับ20นี่ดี2 1เป็น2นี่ดี2 10เป็น20นี่ดี เพราะฉะนั้นข้างล่างเหลือ1แล้วทีเนี้ยข้างบนก็เหลือ10คูณกับ1เพราะฉะนั้น10 1เป็น10ส่วน1เพราะฉะนั้น10ส่วน1ก็คือ10เพราะฉะนั้นคำตอบตอบ10โอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคหรืองง เอาอีกสักอัน เพื่อความไม่งง40หารด้วย 8ส่วน5อ้าวเป็นอะไรครับเป็น4
10คูณ
คูณ จาก8 ส่วน5ก็จะเป็นอะไรครับ
5
เป็น5ส่วน
ส่วน8
8ใช่ไหมครับ ส่วนกลับนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น40คูณกับ
5 ส่วน
5 ส่วนด้วย
8
8สิ่งตาน้อยดูสิ มีไหม มีตัวหารร่วมกันไหมครับ
มีค่ะ
8กับ40ใช่ไหม
8กับ5
8กับ5ได้ยังไง
มีค่ะ
8กับ5ไม่ได้นะครับ8หาร5ไม่ลงตัว5ก็หาร8ไม่ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมี40กับ8นะครับ8 1เป็น8 8 5 40เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ5คูณ5ส่วนข้างล่างเหลือ1เพราะฉะนั้น5 5เป็น25ส่วน1เพราะ25ส่วน1ก็คือ25เพราะฉะนั้นคำตอบตอบ25ครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ไปดูงานที่จะให้ทำทีนี้ ดูแบบฝึกหัดทีนี้ครับ แบบฝึกหัดของครู ข้อ1จะจบแล้วนะครับ จะปล่อยแล้ว ข้อ1คือ9หารด้วยเศษ5ส่วน9ข้อ2 7หารด้วยเศษ1ส่วน5เดี๋ยวครูจะส่งให้ในแชทนะครับ โอเค ต่อไปครับข้อ3 8หารด้วยเศษ3ส่วน4ครับ ข้อ4ครับ12หารด้วยเศษ4ส่วน5ครับ
ค่ะ
ข้อ5ครับ ต่อไปดูข้อ5ครับ ข้อ5 4หารด้วยเศษ8ส่วน9 ข้อ6 60หารด้วย30ส่วน7ครับ โอเค งานมีอยู่6ข้อ นะครับที่จะให้ทำ นะครับสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ ใครมีอะไรสงสัยจะถามไหมครับจะปล่อยพวกเราแล้ว
ไม่มีค่ะ
ว่ายังไงคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
แม่หนูบอก
แม่หนูว่ายังไงนะ
ไม่มีอะไร
ถ้าสงสัยในประเด็นไหนนะครับ ก็ให้ถ้าไม่นั่นจริงๆก็ทักถามในแชทกลุ่มนะครับหรือถ้าไม่เข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูอธิบายนะครับครูอาจจะพูดเร็วไป นะครับด้วยเวลาอันจำกัดให้เราไป เปิดดูย้อนหลัง นะครับดูย้อนหลังเดี๋ยวคุณครูวัชรพงศ์ส่งคลิปให้ดูย้อนหลังนะครับในกลุ่ม ส่วนงานนะครับคุณครูวัชรพงศ์ก็ส่งข้อ งานที่6ข้อที่คุณครูให้ลงไปในกลุ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ถ้าพวกเราไม่มีอะไรสงสัย นะครับก็ให้เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปเวลาว่าง นะครับ ให้ทำงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงไปในกลุ่มโอเคเนาะ มีคนเข้าเรียนอยู่4คนมีชุตินันท์มีเสาวลักษณ์มีพิยาพร อินอินนี่ใครอินอินเนี่ย พานุวิทย์ป่ะใคร
ผมครับ ผมครับ
ใช่พานุวิทย์ไหม
ครับ
โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยถามนะครับ เดี๋ยวครูจะปล่อยให้พวกเราไปเตรียมตัวบางคนอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวนะครับไปทานข้าวเตรียมตัวเรียนชั่วโมงที่2นะครับวิชาภาษาไทยต่อไปขอให้พวกเราแฮปปี้กับการเรียนวันนี้ครับเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ